เลขเด็ดปฏิทินจีน ตรงกันอีกแล้ว หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
That little mouse, 'cause I'm an albatross.
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมา หวังว่าหลายๆท่านคงจะร่ำรวยกันนะครับ สำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนสำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ประกอบด้วยชุดตัวเลขชุดใดกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ งวดที่แล้วนะครับสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนนั้นนะครับ เฉียวไปเฉียวมานะครับนี่แหละครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับวันที่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรางวัลที่หนึ่ง ห้าห้าหก เจ็ดสองห้า เลขท้ายสองตัว เจ็ดศูนย์ นะครับนี่แหละครับดูกันเอาเองนะครับสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนจะตรงจะเฉียวจะแม่นมากน้อยขนาดไหนดูกันเลยครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเลขเด็ดปฏิทินจีนประกอบด้วยชุดตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับจะประกอบด้วยชุดตัวเลขสี่ตัวซึ่งมีความโดดเด่นให้ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับนี่แหละครับดูกันนะครับชัดกันไหมครับขยายกันให้ดูกันชัดๆเลยนะครับสำหรับเลขเด็ดปฏิทินจีนหนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะครับนี่แหละครับประกอบด้วยชุดตัวเลขสี่ตัวตัวเลขออกสวยนะครับมาสูงเลยทีเดียวนี่แหละครับขยายให้เห็นกันชัดๆนะครับประกอบด้วยชุดตัวเลข เป็น เก้า เจ็ด แปด หก นะครับนี่แหละครับดูกันให้ชัดๆเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชุดตัวเลขนะครับปรากฏว่าไปตรงกับเจ้าแม่ใบ้หวยอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวมาดูกันจับคู่ตัวเลขกันนะครับสำหรับตัวเลขสี่ตัวนี้นะครับ อ่ะมาจับคู่กันเลยครับ ประกอบด้วยชุดตัวเลข เก้า เจ็ด แปด หก เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า แปด แปด เก้า เก้า หก หก เก้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ด แปด หก หก แปด วันอาทิตย์ระวังหวยเบิ้ลนะครับ เก้า เก้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด หก หก เบิ้ลแน่นอนครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี มีโชคลาภมากมาย เงินทองไหลมาเทมา ถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยสลากกินแบ่งรัฐบาลกันทั่วหน้านะครับ ช่วงนี้ระวังโควิด ขอให้ระมัดระวังเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านรับชมคลิปของสมชายนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ